จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตน ทนหิวบำเพ็ญตบะ ทั้งขันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา
วันนี้ ผมพร้อมคณะ ข้าราชการและก็ทางพุทธทายาท นะครับ ได้ร่วมกัน กับโครงการ บวชพระหนึ่งแสนรูป รุ่นเข้าพรรษา ซึ่งวันนี้ทางจังหวัดสระบุรีนั้น ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบ ผมเองนั้นก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับ นาค ทุกองค์ แล้วก็ พี่น้อง พุทธศาสนิกชน ที่ได้ร่วมกัน อนุโมทนาร่วมบุญร่วมกุศลในงานครั้งนี้ครับ
วันนี้ก็มีความปิติยินดีที่ได้มาร่วม อุปสมบทนาค หมู่หนึ่งแสนรูปของวัดพระธรรมกายที่วัดพระพุทธบาท ก็ถือว่าเป็นการ สืบทอดพระพุทธศาสนา ซึ่ง ในครั้งหนึ่งของชีวิตลูกผู้ชายที่ต้องได้มาบวชนะครับก็ ถือว่าข้อนี้ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกับนาคทุกคนครับ
ผู้มีส่วนร่วมต่างปลื้มปิติ และเห็นพ้องต้องกันว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องช่วยกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและประเพณีการบวช
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญ กับ นาคธรรมทายาท ที่ได้เปิดโอกาสแห่งชีวิต
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ภาพปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการ เป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อกองดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม
รู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ มาร่วมในงานในครั้งนี้ อบอุ่นมากค่ะ แล้วก็ ดีแล้วก็ ซาบซึ้ง อย่างอย่างที่สุดเลยค่ะ
ปลื้มที่สุดเลยที่จะเห็นลูกมาในชุดขาวและพร้อมที่จะเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะใส่ผ้าเหลืองที่เป็นเป็นพระแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกที่เห็นลูกได้ทำความดี
มีความรู้สึกว่าปลื้มใจมากเลยค่ะ อยากให้มีสาธุชนมาบวชกันเยอะๆนะคะ จะได้มาได้งานเนี้ยใครได้มาเห็นแล้วจะได้รู้สึกว่ามันมีความปลื้มขนาดไหนเนี่ยค่ะ
ดีใจค่ะดีใจมากเลยที่มีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นมาสำหรับ จากเด็กที่ยังบวชไม่อยากจะบวชแต่พ่อกับแม่ไม่มีโอกาสให้บวชอะไรเงี้ยพอมีโอกาสอย่างนี้ขึ้นมาก็อยากให้ ให้มีอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ
กายตราบสิ้นชีวา ชื่อของดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อของดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม